もしもーし。
Patchnotes nerf ไดอาน่า passive ความเสียหายต่อสัตว์ป่าที่ไม่ใช่ epic ลดลงเป็น 250% เพราะว่าใน patch 11.18 ไดอาน่าเก่งในตำแหน่ง jungle จึงมีการลดความเร็วในการเคลียร์ป่าของเธอลงฟิโอล่า E cooldown เพิ่มขึ้นเป็น 11 10 9 8 7 ลดการดันป้อมในช่วงกลางเกมและท้ายเกม จาวานโดน buff passive ความเสียหายเพิ่มเป็น 10% ของพลังชีวิตที่เหลือของเป้าหมาย ulti อัตราโบนัสความเสียหายเพิ่มเป็น 180% AD จาวานทำผลงานได้ไม่ค่อยดีในทุกๆระดับ จึงมีการ buff ulti เพื่อให้เขามีผลกระทบมากขึ้นในการใช้ ulti และเพิ่มประสิทธิภาพในการดวลและความสามารถในการเคลียร์ wave ได้มากขึ้น จินถูก buff ให้ W ความเสียหายเพิ่มขึ้น 10 หน่วย R ความเสียหายขั้นต่ำเพิ่มเป็น 25% AD เพราะว่าเพิ่ม damage ของจินเพื่อให้เป็น sniper ที่ยิงจากระยะไกลใน teamfight คาม่าน่าจะถูกปรับ passive การ auto attack จะไม่ลด cooldown ของ ulti อีกต่อไป และการลด cooldown จาก skill คงที่ที่ 5 วินาที skill Q damage พื้นฐานลดลงเป็น 70 120 170 220 และ 270 เท่าเดิมที่เลเวลสุดท้าย cooldown เพิ่มขึ้น 1 วินาที และค่าร่าย mana คงที่ที่ 45 mana Q ครั้งที่ 2 คือ R กับ Q damage เพิ่มขึ้นเป็น 80 125 170 215 260 E โบนัสความเร็วเคลื่อนที่คงที่ที่ 40% buff ของ Defiant ต่อแชมเปี้ยนทีมเดียวกันจะเปลี่ยนเป็นค่าโล่ทั้งหมดเพิ่มขึ้น 30% ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 30% จาก 100% คาม่าเก่งในระดับผู้เล่นที่เล่นประสานกันได้ดีมากกว่าการเล่นแบบปกติเล่นเดี่ยว ทีนี้ก็มีการปรับค่าทุกอย่างให้คงที่เป็นพื้นฐานเดียวกันให้คงที่คงวาแลกด้วยการใช้ skill R ได้บ่อยขึ้น damage Q ครั้งที่ 2 ได้แรงขึ้น ให้เหมาะกับผู้เล่นทุกระดับลีซิน nerf W การดูดเลือดจากความเสียหายที่ทำได้ของ W ลดลง 5% ถึงแม้จะโดน nerf ไปใน patch 11.13 แต่ก็ยังโกงอยู่ การ nerf ครั้งนี้น่าจะช่วยลดความสามารถในการดวลในช่วงต้นเกม ในทั้งเลนบนและก็ป่าได้ลูลูโดน nerf skill W cooldown ลดลง เอ้ยไม่ใช่ cooldown เพิ่มขึ้น 1 หน่วย skill ulti cooldown เพิ่มขึ้นกลายเป็น 120 180 เท่าเดิมที่เลเวลสุดท้าย ลูลูในเกมปกติค่อนข้าง balance แต่ในระดับสูงก็ลูลูแม่งเก่ง สืบเนื่องจากการ buff ใน patch 11.9 ทำให้ลูลู buff เพื่อนได้แทบตลอดเวลา จึงมีการนำ buff ใน patch ตรงนั้นออก และเพิ่ม cooldown ของ skill ulti เพิ่มขึ้นนิดหนึ่งมอลคายถูก buff passive ทำให้ heal แรงขึ้น และแก้ไข bug ตัวเลขนิดๆหน่อยๆ skill E damage ลดลง 5 หน่วย top lane เมาคายอยู่ค่อนข้างยากถึงจะออกของแท้งจึงมีการ buff passive ให้ heal แรงขึ้น และ nerf E ที่ตอนนี้ป่วนเลนล่างให้มันเบาลง แต่เขาบอกว่ามันจะไม่เบา แต่ก็ไม่แรงเท่ากับเมื่อก่อน นูนูโดน buff ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นเป็น 345 หน่วย สกิล E อัตราความเสียหายต่อ snowball 1ลูกเป็น 10% ของพลังเวท อัตราความเสียหายทั้งหมดเป็น 90% ของพลังเวท ก็คือปรับให้เหมือนเดิมเอา buff ของ 11.2 ออกนั่นแหละเชโคเป็นการปรับซะมากกว่าเป็นการปรับเอฟเฟกต์แล้วก็ bug เล็กน้อย สกิล Q เชโคหายตัวจะไม่มีควันสีส้มๆให้เห็นอีกแล้ว สกิล ulti ที่เป็นร่างโคลนหรือร่างแยก ถ้าร่างโคลนตีวอร์ดมันจะไม่เดินกลับไปหาร่างจริงอีกต่อไป เมื่อร่างโคลนไม่ได้รับคำสั่งเป็นเวลา 10 วินาที มันจะไม่เดินกลับไปหาร่างจริงแบบ auto อีกแล้ว เมื่อร่างโคลนตีวอร์ดมันจะให้เงินที่โอเคกับชิโค เป็นการแก้ไข bug ที่เขาบอกว่ายาวนานมาเป็นเวลา 2 ปี ไว้ทำไม 2 ปีวะ ซิลเวอร์โดน buff ในสาย cri นะ สกิล W ความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น 30 45 60 75 90 ก็คือเป็นการ buff ซิลเวอร์สาย cri ที่ให้มันเล่นได้ เพราะช่วงนี้ก็จะมีซิลเวอร์สายตีจุดตายที่ปาสกิล Q ทีเดียวก็แบบครึ่งหลอดโซน่าเป็น mini rework น่าจะดีกว่า passive ใหม่ของโซน่าเมื่อโซน่าใช้ ability พื้นฐานจะมอบ stack ให้กับ passive แบบถาวร โซน่าจะได้รับค่าเร่งสกิลของ ability ที่ไม่ใช่ ulti 0.5 หน่วยต่อ stack สูงสุดที่ 60 หน่วย แต่เมื่อโซน่ามี stack ครบ 60 หน่วย ไอ้ stack ที่เพิ่มมาใหม่จะเป็นการลด cooldown ปัจจุบันของ ulti จำนวน 1.5 วินาทีทุกๆ ครั้งที่ได้รับ stack ใหม่ ก็คือยิ่งใช้ยิ่งลดนั่นแหละ สกิล Q ค่าร่ายลดลง 15 mana สกิล W ค่าร่ายลดลง 25 mana สกิล E ค่าร่ายลดลงอยู่ที่ 65 mana สกิล ulti จะโดนแชมเปี้ยน minion และสัตว์ป่าแล้ว ที่เอาออกของโซน่าก็คือออร่าของ QWE จะไม่คืน mana 30 หน่วยต่อการร่ายอีกต่อไป ก็คือเป็นการปรับสไตล์โซน่าที่ patch เก่าค่อนข้างดุดันจนแบบไปอยู่ผิดที่ผิดทางแล้ว patch นี้ก็ปรับให้ soft ลงแล้วก็ใช้สกิลได้บ่อยขึ้น ทามเคน passive ความเสียหายพื้นฐานลดลงจาก 12-60 ต่อเลเวล กลายเป็น 8-60 ต่อเลเวล สกิล Q heal พื้นฐานลดลง 5 หน่วย nerf ครั้งนี้เพราะว่าทามเคนมันเก่งช่วงต้นเกมมากก็เลยลดความดุดันของน้องกบลงเล็กน้อยนิดหนึ่งอะนะ วลาดิเมียร์โดน buff passive การเปลี่ยนพลังเวทเป็นโบนัสพลังชีวิตเพิ่มเป็น 160% การเปลี่ยนโบนัสพลังชีวิตเป็นพลังเวทกลายเป็น 3.3 3.333333% ที่ชอบเลขว่ะ ก็คือปรับให้วลาดิเมียร์ top lane เล่นได้เหมือนวลาดิเมียร์ mid lane นั่นแหละ ชินเฉาโดน nerf ช่วงต้นเกม ค่าพลังพื้นฐานโดน nerf พลังโจมตีในเลเวล 1 จาก 66 กลายเป็น 3 เพราะว่า skill W กับ E ของพี่แกมันไกลอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องตีแรงก็ได้ เพราะจะเป็นการบูลลี่ป่าตัวอื่นมากเกินไป ซิกโดน nerf ค่าพลังพื้นฐาน mana ของซิกกลับคืนมาเป็น 480 จาก 420 แทน แต่ skill E ความเสียหายพื้นฐานต่อการระเบิด 1 ลูกลดลงกลายเป็น 30 70 110 150 190 slow ลดลงกลายเป็น 10 20 30 40 50% ซิกจากการ nerf ใน patch 11.14 ก็เอาการ nerf ตัวนั้นออก แล้วก็ nerf skill E ให้มันเบาลง ก็คือเป็นการ nerf ซิกเลนล่างที่ไม่ให้กระทบกับซิกเลนกลางประมาณนี้ ต่อไปเราจะไปที่ไอเทม Dark Seal พลังเวทต่อ stack เปลี่ยนจาก 5 กลายเป็น 4 และค่าเสีย stack เมื่อตายจาก 4 เป็น 5 ก็คือเป็นการทำให้ไอเทม Dark Seal เป็นการออกไอเทมที่เสี่ยงขึ้น แทนที่ปัจจุบันที่ตอนนี้คุ้มค่ามากๆ และสุดท้ายไอเทม Redemption การ heal เพิ่มขึ้นกลายเป็น 200 ถึง 400 หน่วยต่อเลเวลเฉลี่ยของทีม cooldown ลดลงกลายเป็น 90 วินาที ไอเทมนี้พูดง่ายๆก็คือไม่มีใครออกมัน เพราะว่ามีของที่ดีกว่า แล้วก็ skin ใหม่ที่จะเข้ามาใน patch 11.16 ก็จะมีโคเวนอีเวลินที่เป็น Legendary โคเวนแคสซิโอเปีย โคเวนอารีโคเวนแอดโอกอสวอวิกโอกอสมัลไฟและสุดท้าย skin สีทองโคเวนเลบังพีสตีฟ Edition skin ของแคสซิโอเปีย อารีแอสมัลไฟวอวิกและเรือบังสีทองจะเปิดขายด้านแรกในวันที่ 13 สิงหา ส่วน skin อีเวลินที่เป็น Legendary จะเปิดขายในวันที่ 27 สิงหา แต่ก็รับได้ก่อนได้โดยการเล่นกิจกรรมที่ใช้เงิน โอเค นี่ก็เป็นทั้งหมดของ Patchnotes 11.16 นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ บาตาเนะบ๊ายบายครับ